อ่ะสวัสดีครับอยู่กับพี่วาว่านะครับอยู่กับ cocodp เช่นเคยนะครับตอนนี้เนี่ย cocodp เนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับโปรโมชั่นก็ยังดีอยู่เช่นเคยนะครับลดสูงสุด 20% แล้วก็เติมได้หลายเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น Mobile Legends PUBG นะฮะ Genshin นะครับมี Clash Royale ขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็มี Hay Day มี Brawl Stars มาด้วยนะด้านล่างนี่Roblox ก็มานะครับโอ้คือแบบยิ่งมีให้ตัวเลือกให้น้องๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราเนี่ยสาย ML อยู่แล้วนะครับเข้ามาหน้านี้ปุ๊บเนี่ยอย่างที่เคยๆกันเลยครับเติมไม่ได้ยากอะไรเลยครับแค่ใส่เลข ID เลขเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็เลือกจำนวนเพชรนะครับตอนนี้นี่ก็มีนะฮะตัวของ Wiki Diamond Pass นะครับเหลือ64 บาทนะถ้าเกิดเติมในเกมก็จะประมาณ70นะฮะส่วนอันเนี้ยถ้าเป็นแพ็คใหญ่สุดเนี่ย ถ้าเติมในเกมเนี่ยประมาณ 5,000 กว่าบาทครับเติมในนี้เหลือแค่ 4,900 เองก็สำหรับน้องๆที่นะฮะสายเติมอยากได้ skin นะครับแล้วก็สามารถเลือกช่องทางการชำระเงินได้เยอะมากเลยนะครับนะถ้าเกิดเติมผ่านนะฮะโคคอยนะครับก็จะลดเพิ่มไปอีก 1% นะครับเหลือแค่ 4,851 บาทนะครับลดลงไปอีก 49 บาทซึ่งลดเยอะมากนะสำหรับคนที่เติมเยอะเติมหนักอยู่แล้วนะครับก็มาเติมกันที่ cocodp ได้นะครับก็เหมือนเดิมครับเลือกช่องทางการชำระเงินที่เราสะดวกนะครับแล้วก็มากรอกอีเมลเสร็จแล้วก็กดยืนยันแค่นั้นเองเลยครับสำหรับน้องๆที่เกิดแบบว่าเติมแล้วเติมไม่เข้าเติมมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเห็นปะมีรูปหูฟังนะ เขามีบริการนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่มีปัญหากดคลิกเข้าไปได้เลยเข้าไปคุยได้เลยนะครับแล้วเขาก็จะรีบดำเนินการแก้ไขให้ทันทีนะก็อย่าลืมเข้าไปเติม cocodp กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ชิปหายแล้วฝั่งเรามา2 jungle เลยครับ เอาไงดีวะเฮ้ยเราต้อง jungle ด้วยป่ะเฮ้ยเพื่อน my friend เราแบบ3 jungle กันไปเลยวะอะไรเงี้ย ได้ป่ะวะ my friend เราอยากเล่น Nolan นะ my friend
私は虚空の果てを見つめている。
เราอยากเล่น Nolan นะได้ไหม my friend เซเลน่าเซเลน่าเดี๋ยวเซเลน่าเซเลน่าฮานาบิเซเลน่าเฮลเคิร์ด เดี๋ยวใครแทงวะ นี่แหละพี่นี่แหละ พี่นี่แหละจะเป็นแทง เดี๋ยวผมเป็นแทงเองไอ้น้อง ฮัลโหล <coughs> จะไปเป็นทำไมทงแทงเดี๋ยวเราจะเป็นโรมมิ่งนักฆ่า Nolan ผู้ฆ่ายักษ์ Nolan เป็นฮีโร่ที่ขี้โกงในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่ายิงถ้า เอาจริงๆคือถ้าเล่นเป็น jungle 2ยังได้เลยนะคือข้ามไปตัดฝั่งตรงข้ามได้เลยมันเป็นฮีโร่ขี้โกงแบบ โกงเลยแหละ สำหรับฮีโร่อย่าง Nolan นะครับคือมันเข้าไวเข้าได้ลึกล้วงได้ลึกนะครับ แล้วก็จ่าย damage ได้ต่อเนื่องนะครับก็เป็นฮีโร่ใหม่ที่เข้ามาก็ ความโกงก็ไม่ต้องพูดถึงอะ เรื่องฮีโร่ใหม่แล้วเข้ามาแรกๆแล้วแบบ damage ล้นๆนะครับ เดี๋ยวก็โดน nerf ตามกาลเวลาครับแค่ว่าตอนนี้ยังไม่โดนนะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เมื่อกี้ไอ <coughs> เดี๋ยว นี่ไงเราต้องเป็น roam เอ้ยเซเลน่าเป็น roam หรือเราเป็น roam วะ อ๋อเขาไม่มีเซเลน่าดีกว่าไป นี่ roam damage เลย เราไม่เล่นหรอก E อง EX อ้าวเดี๋ยวเทริลาออก roam เหรอ
変わらない。
เทริลาก็ไม่ได้ roam นี่ก็ไป EX ดิฮัลโหลเพื่อน แล้วเพื่อนจะเดินมาทำไมล่ะเพื่อนนี่ไงเราก็เดินมาย่อง แล้วก็มาเปรี้ยว buff เขา โดยที่เราไม่ใช่ jungle เอ้ยเอาได้ดิเชื่อพี่ เราต้องเชื่อว่า Nolan มันโหด <laughs> เราต้องเชื่อว่ามันโหด เป็นแท้งเดินตัดป่าวะ อะไรโอ้โห โดนเกาะหลังฟันนี้โมโหปั๊บหาย ฟันนี้โมโหปั๊บหาย
痛みが悟りをもたらす。新たな
อย่าเผลอนะเว้ยกูบอกให้เลย
<coughs>
นี่แน่ <laughs> ได้แล้วเว้ยหนึ่งคิวเว้ยได้แล้วเว้ยหนึ่งคิวเว้ย
偶然による誤差だったのだろうか。
บอกแล้วเราไม่ได้เป็นไอ้นี่เว้ยเราไม่ได้เป็นโลมมิ่งเว้ย <laughs> เราเป็น jungle เว้ย นี่ขนาดไม่มีมีดฟาร์มเว้ย Nolan ต้องการ buff ฟ้าเว้ยเฮลเคิร์ด <laughs> ป่วนแล้วโมโห เกียนแล้วเกียน ผมเกรียนนะครับ ขโมย buff เฮลเคิร์ดไปขโมย buff ฟันนีด้วย นี่ไง นี่ไง ผมมี buff แล้วผมเฉิดฉายได้นะเว้ยผมบอกให้ เอาแล้วไอ้นี่ทำไมมันไม่ตายวะ <laughs> สมน้ำหน้ามึงก็โดนแบนมึงก็พิมพ์เถอะ
空間を切り開く。
<laughs> เฮ้ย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  เฮ้ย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 อะไรอ่ะ เอาดิเข้าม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 าดิ
空の果ての存在はとうに枯れてしまった。長い夜、長い代償が飛んだ。
นี่เป็นไงเรามีบัฟแล้วเราเฉิดฉาย
忘れろ。
นี่เป็นไง <laughs> บอกแล้วเรามีบัฟแล้วเราเฉิดฉาย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฉิดฉายเต็มหัวเลย เฉิดฉาย อุตส่าห์ย่องเข้าไป จะไปขโมยบัฟฟันนีซะหน่อย
痛みが悟りをもたらす。
ไม่เป็นไร รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งไว้ฮะ ฟันนีมึงห้าวอีกแล้วนะฟันนีมึงห้าวอีกแล้วนะมึงห้าวอีกแล้วนะ มึงอย่าพลาดนะฟันนี จะสับไปหัวขาดเลยเดี๋ยวก่อนโมโหแล้วนะ อะไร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 อะตามไม่ทันก่อนเถอะจะฆ่าผมอะ มันยังเร็วไปน้อง อันนี้ Nolan เกียน ฆ่ามันเพื่อน นี่เดี๋ยวล้อหลอกให้เพื่อน
旅の中で
อุ้ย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 
星の温かさを感じることもある。
ฟันนีลงไปข้างล่างแล้วครับ
意味は
เชีย โอ้ อยู่ในหน้าชั่วเฮ้อเฮ้ยซุปเปอร์ซุปเปอร์ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำกันแบบนั้นพลังงานหมดได้แล้วเอ้ยหลบหลบ ดอกแรกไม่เป็นไรดอกที่สองเข้ากลางหลังเลย อุตส่าห์โยกหลบแบบดิจิตอล เย้ดิโชว์โหดด้วยเย้เด้เย้เล่า มึงพิมพ์อะไรกูอ่านไม่รู้เรื่องเดี๋ยวปั้นเล่นแม่งเลย
による誤差だったのだろうか。
สไลด์ไปก่อนสไลด์ไปก่อน หูชุบ หูชุบ
退却は無理。
อุ้ย อุ้ย
数えきれないほどの世界を旅してきたが、学者の城を忘れたことはない。
ไหวปะวะ ไหวปะวะ จะชิงบัฟฟันนี้ไหวปะวะ มันมาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วแล้วใจกูว่าแล้วมันมาแล้วผมข้ามไปฝั่งนี้หรอกวาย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 
始まりが終わり。切り
โดดแล้ว แม่ถ้ามีกฎนะเมื่อกี้นะบัฟมือหายแน่ฟันดี
あの小さな星の光がなかったら。
อ้าวอ้าวอ้าวเอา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  เอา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 ห้าวเหรอห้าวเหรอ โอ้ยเอาว้าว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  มีคนว่าวมีคนว่าว กลับบ้านก่อนดีกว่ากลับบ้านก่อนดีกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัย
一歩一歩に代償が伴う。
มีคนว่าวมีคนว่าว นี่สไลด์จึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บสไลด์จึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บจ่ายจ่ายจ่ายอันติด้วยเป็นไง
私の中に唯一残されているもの。
อะไรอะอะไรเขาทำอะไรเขาวะ อันนี้ เอาดิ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  เพิ่งมาเมื่อกี้เองนะ <coughs> กลับก่อนก็ได้โห
座標さえ分かっていれば、
ลุงงี้
人は星々の中で迷うことはない。
ไปป่วนแฟนนี้ดีกว่าไม่ทันแล้วไปใหม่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  You team อันนะอันนะ ทำไมไม่กล้าบวกเขาวะ
新たなシャトルが取り入れられた。痛みが
พี่เนี่ยจะโดนอีกแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้วเฮ้ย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 เอาทีของผมนะแบบนี้ทีของผมนะผมเห็นนะ กลับก่อน ไม่มันไม่มี มันไม่มี buff ครับมันต้องเดินกลับบ้านบ่อยอ่ะถ้ามันมี buff มันจะเฟี้ยวมากเราต้องไปขโมย buff แฟนนีให้ได้ เป็นโลมมิ่งที่ค่าเยอะแล้วอ่ะค่าเยอะพอกับ jungle แล้ว เฮ้ย
初めから終わりまで自分が
นายสับ
それを原点という。
แอบอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเพิ่มมีแฟนนีมา คือไม่มีแฟนนีพี่ก็จะเอา buff นั่นแหละ แฟนนีมันต้องมาเอา buff อยู่แล้วอะ
父は
แตกแตก อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจัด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 ไม่ไม่ ไม่ ไม่รอด นึกว่ารอดแล้วเมื่อกี้นะ ลุงงี้ยืนรอตี buff เดี๋ยวไม่น่าไปหิวคิวหวานหวานเลย ดูดิเบียร์ทิกอย่างมาเลยของอย่างแน่นเลย คือตัวนี้มันไม่มี buff แล้วมันเล่นยากครับ เมื่อกี้มันด่าเราเราขโมย buff มาดีกว่า <laughs> เราเป็นคนไม่ดีอยู่แล้ว เออเราไม่ใช่คนดีอยู่แล้ว <coughs> เราจะไปแคร์มันเราไม่ใช่คนดีอยู่แล้ว เฮ้ย ปันเน่ อย่าทำอะไรเพื่อนกูวะ เฮ้ย มึงทำอะไรเพื่อนกูวะฟันเน่ แม่งไม่ทันวะ
とうに慣れて
ฟันเน่มึงทำอะไรเพื่อนกูวะนี่แน่โอ้ยนี่แน่นี่แน่กูเอาคืนได้แล้ว กูเอาคืนได้แล้วฟันนีนี่ no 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 อะไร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 เอาเข้ามาดิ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 วะ ผมมี buff แล้วไม่ขโมยเฮลเคิร์ดมาพวกคุณห้าวอะไรเข้ามาดิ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  ขิง3 โลไอเด็กพวกนี้แม่งรู้จักกูแน่ๆนะอ๋อไม่ใช่เว้ย
また一目会うために
อย่า
涙を流すだろう。
เดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมาแฟนดีอ่ะ เฮลเคิร์ดโดนเตะหน้าสั่นเลย รอมันพลาดรอมันพลาด เฮ้ยพี่ไปตัด buff มันก่อนเดี๋ยวให้มันมี buff เล่น
学者の使命を忘れたことはない。
นี่แน่ <laughs> นี่แน่ แฟนนี้ไม่มี buff แล้ว ยิงมันเบียทิก อะไรอ่ะโอ้โห มันล้างแล้วไม่ใช่เหรอวะ อันติมันล้างแต่มันโดนเตะได้ไงวะคากำแพงเลยอ่ะ <laughs> เมื่อกี้พี่คิดว่าพี่ล้างไปแล้วนะเว้ย
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
เอาแตก แตก เจอเฮลเคิร์ดเข้าไป เราน่าจะได้อยู่มั้งหลอดอะ
あの小さな星の光の中だった。私ははるか昔に消え
ไปขโมย buff ฟันนีก่อน <laughs> พี่มี mission กับการขโมย buff ฟันนี ชึบชึบ โอ้โหอย่างแรงแล้วอย่างแรงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาผมเล่นนะเฮ้ยคุณไม่ใช่ชุอะไรอะไรอะไรอะอะไรอะไร หนีก่อนว่ะ ฟันนีว่ะปาดเข้ามาแหกเลยว่ะ เย็ด เบียทิกกูโคตรเอาเลย เอามันโลกเอามันโลกอย่าไปยอมมัน เราจะเล่นบักฟันนีกัน อุ้ยหวานหวาน พี่ว่าฟันนีมันรอฆ่าพี่แน่เลยพี่หนีก่อน
仕事だったわ。
ไม่ไง โอ้โหมันจะเหยียบตายอีก มันจะแรงไปไหนวะชูอะ อุตส่าห์แอบรู้แบบว่าสไลด์ใส่ก่อนด้วยมันเสือกเหยียบโดนแล้วเตะทีเดียวตายเลยไอ้ห่า ชู damage แม่งโคตรโกงอะ น้ำตาจะไหล โดนเข้าไปเมื่อกี้แม่งปักเดียวร่วงเลยอะ อะไรวะ อุตส่าห์ย่องย่องมา เกิดไม่ทันบัฟฟันนีฮะโอ้ย ฆ่ามันลูกพ่อ
痛みが悟りをもたらす。
อะไรอะไรอะไร ตายคู่ มันจะเอาให้ได้วะมันจะเอาให้ได้วะ มันกดใส่พี่ไว้เมื่อกี้พี่เลยตาย เบียทิกกูก็เอาเรื่องเกินวิ่งไล่ยิงอย่างเดียวเลยเว้ย โอ้โหเก๋าเกินอันนี้เก๋าเกินดีเทลิลาเข้าไปช่วย อันนี้ก็เก๋าเกินดีไม่แตก ฟัม เย็นโคตรสวย ตัดบัฟฟันนีมันตัดบัฟฟันนีมัน
偶然による嘘だったのだろうか。
โอ้โหไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ มันอยู่ในเหลี่ยมมันพอดีด้วย โอ้ยหลังแอนหลังแอน ยิงมันอย่าให้มันกลับไปได้ มันอยู่ในเหลี่ยมพอดีอะเมื่อกี้มันแบบเหลี่ยมฟันนีอะ แล้วคือ Nolan ออก damage แม่งโคตรบางเลย แล้วดู MM แม่งไม่ช่วยตีด้วย โคตรไม่มีน้ำใจเลย เชดหลอกฆ่าฟันนีว่ะ
痛みが悟りをもたらす。
ไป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 แล้วข้างหน้าเขามีบวกกันแล้วโอ้โหยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยพลังงานหมดแล้ว เบียทิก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  โอ้ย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  กูทำไมมัน บอบบางจังวะ <laughs> ไม่น่ารีบเลยหิวหิวอยากข้าวหวานๆอ่ะ ไปไม่ถึงอ่ะ <coughs> โอ้ไม่โดนเลย เอาวะเอาวะเอาวะ ฟันนีมันรอปาดอยู่เว้ยมาแล้วเนี่ยฟันนีเรียบร้อยว่าแล้ว มันดักรออยู่อ่ะ โนวาเลียได้หวานๆครับตัวด้านหลังหน้าโอ้โหเกือบแตกโนวาเลียเบียทิกเชิญชูแตกนะว่าเบียทิก โอ้ย ดีมีเกาะกันกาย
偶然による。
สไลด์ไปสไลด์ไป เล่นยากนะถ้าไม่มีบัฟอะตัวเนี้ย
新たな尺度が取り入れられる。
<laughs> มันมีคนมาขโมยบัฟ
数えきれないほどの世界を旅して
เฮ้ยรอบนี้กูมีบัฟนะกูสู้นะเฮ้ย
昨日は
สู้นะเฮ้ยโอ้แม่งไม่ไหวว่ะ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยตลกอะไรนักหนาเฮ้ยเอาดิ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 มาดิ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 มา มาดิมามาดิ
座標さえ
มาดิมามาดิมา
人は星々の中で迷うことはない。虚空のこれ
หูนิดเดียวเองอะ แตกแตก ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วมันจะฆ่ากู ไอ้พวกนี้มันจะฆ่ากู
ほどの世界を旅してきたが。
โดดดิรออะไรอะ <laughs> อีเด็กพวกนี้นิสัยไม่ดีมันจะฆ่ากูละ
退却は無意味だ。
เฮ้ยแฟนนีมันจะมาบัฟเว้ยแฟนนีมันจะมาบัฟเว้ยดิดิดิแฟนนีมันตีบัฟอยู่ แฟนนีมันตีบัฟอยู่ เออแฟนนีมันตีบัฟอยู่ เออยายมันที่นี่ <laughs> โอ้ย ชูกลัวชู โอ้แม่ง คือแม่งพร้อมจะโฉบใส่เราเลยอะขนาดเรามีไอ้นี่นะเว้ยมีเกาะนะเว้ย คือมันก็ไม่ได้กลัวอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามีคนจะตายมีคนจะตายเอาผมโยกทันนะเอา โอ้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 
学者は失敗を
เลื่อนโลอีกแล้ว ไม่มี buff อะ ไม่มี buff ไม่มี buff อะ ฟันนี้จะเกิดแล้วนะเว้ย โอ้ยเดี๋ยว เหมือนมีคนจะตายเหมือนมีคนจะตาย พี่เห็นลางสังหรณ์อยู่เหมือนมีคนจะตายเฮ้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 ยอะไร อะไรเฮ้ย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  หนีดิรออะไรหนีดิ หนีดิ เดี๋ยวตาย
座標さえ分かっていれば、
ไม่มี skill ดูดเลือดเหรอวะ
人は星々の中で迷うことはない。
ไป มันไม่มีเลือดอ่ะมันไม่มีเลือดอ่ะ <laughs> รู้สึกว่ามันไม่มีเลือดแล้วมันแบบ มันยากเหมือนกันนะเว้ยมันไม่มีดูดเลือดเลยอ่ะพอ late game แล้วพอเราไม่ได้ออกดูดเลือดใช่ป่ะ มันยากอยู่นะ แล้วคือมันต้องตีหลอดอ่ะแล้วแบบทีมเราก็ไม่ได้มีใครอยากตีอะไรขนาดนั้นอ่ะ ทีเดียวตายเลยอ่ะหวานๆอ่ะอุ้ยฟันนีมาอีกแล้วอ้าวฟันนีล่วง <laughs> ฟันนีล่วง
あの小さな星の光がなかったら、私ははるか昔に消え去っていた。
โอ้โหแม่งเป้าหมายเราคนเดียวเลยอะเต็มหน้าเลยอะ <laughs> มันไม่กลัวตัวมันตายเลยเมื่อกี้ เป้าหมายเขาชัดเจนมากๆเลยยืนกันเป็นหมู่คณะเลยแม่งเตะพี่คนเดียวอ่ะ โคตรแย่เลย ไม่จบอีกด้วยเป็นไงล่ะทีมผมนี่อย่างห้าวจะห้าวไปไหนล่ะไอทิศจบเถอะ เดี๋ยวเคิร์ดบอกกูอยากจบแล้ว โคตรจะรั่วเลยแม่ง เป็นตัวหนึ่งที่แม่งยังไงก็ต้องใช้ buff อยู่ดีครับถ้าไม่มี buff แม่งเล่นยากเกินไปครับ สำหรับ Nolan นะ อือเฮือ นะก็โอเคครับจบคลิปนี้นี้แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ